นี้นัตตี้ก็พามา ชมร้านขายปลาที่อยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ ก็เข้ามาในร้านก็จะเจอประมาณนี้ก็จะมี อืม อันนี้ก็จะเป็นซุปเป็นซอสต่างๆนานา ด้านล่างก็จะเป็นปลา ของโปรดปลาแซลมอน อันนี้ก็ปลาอีกหลากหลายหลากหลาย นัตตี้ก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง แต่หน้าตาแต่ละอย่างอะสำหรับคนไทยอะสำหรับเราเองอะหน้าตาแบบโอ๊ยน่ากินทุกอย่างเลยอะไรอย่างนี้ เพราะมันก็ไม่เคยเห็นที่ไทยเนาะ สามีก็เรียกซื้ออยู่ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง สามีเลือกไม่ถูกแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นปลานะคะ ปลาในซอสอะไรสักอย่าง เลือกไปแล้วหนึ่งอัน ก็ ด้านนี้ก็จะเป็นปลาทั้งหมดเลย แล้วก็จะอยู่ในซอสในอะไร ต่างๆนานา อันนี้ก็จะเป็นกุ้งอร่อยมากชอบ แต่ไม่ถูกนะกุ้งนี้ พวกนี้ก็จะเป็น แล้วก็ไม่รู้ อันนี้ smoked salmon โอเค รู้จัก <laughs> ไปไปไป มีไวน์ขายด้วย ก็เอาไว้ไวน์ที่แบบไว้กินคู่กับปลาเนาะ อืม ด้านนี้ เขาก็จะ ไม่รู้เหมือนกันอะไร เออ ด้านนี้ ขายหอย จริงๆแล้วหอยมันจะมีแค่เฉพาะช่วงซัมเมอร์ แต่ก็ยังมีอยู่ อันนี้ก็จะเป็นปลาสดๆ เคยเคยเดินเคยเดินเข้ามาแล้วแบบโอ้ยอยากกินปลาอยากกินปลา ก็ไม่รู้แบบจะซื้อปลาอะไร ซื้อเสร็จก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็ซื้อเสร็จก็ไม่รู้จะ ไปกินกับอะไร <laughs> สรุปคือไม่เคยได้ซื้อปลาสดๆเลยที่จากที่นี่นะคะ แต่ก็มีหลากหลายดี อืม ก็ต่างจากที่ไทยเนาะ โอเค มาด้านนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอน ของโปรด หอยเชลล์ก็มี อันนี้ก็เป็น กุ้งมังกร อร่อย อร่อยชอบ อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบแนวแนวแบบสำเร็จรูปที่เขาทำไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเหมือนกันที่แบบเขาก็เอามาแปรรูป อารมณ์คล้ายๆเหมือนที่ไทยเนาะ แต่ก็วิธีการแปรรูปก็อาจจะไม่เหมือนกันหรือเหมือนก็ไม่รู้ คือเรื่องทำอาหารนะไม่ค่อยเก่งอะ เก่งแต่กินนะคะ ก็เลย อืม ด้านนี้ก็จะเป็นสลัดที่แบบฝรั่งอะเขาชอบเอาไว้กินกับขนมปัง เขาจะซื้อพวกเนี้ยแล้วก็ไปทากับขนมปังกินอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็จะมีหลากหลายให้เลือก อันนี้ก็สามีก็สั่งมา น่าจะเป็น สลัดปูอัด ส่วนอันนี้ปลาแซลมอนของโปรดพลาดไม่ได้ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นอาหารแช่แข็ง ก็มีให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกัน อืม คาราไมล์เอ่ย อะไรเอ่ย มีกุ้งตัวใหญ่ๆด้วย แต่ถามว่าราคาก็ไม่ถูกนะ กุ้งที่เนี่ย อืม ยิ่งตัวใหญ่ๆก็ยิ่งไม่ถูกเข้าไปใหญ่เลย <laughs> เอ๊ะ พูดยังไง เออ ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนในส่วนของแช่แข็ง อ๋อเหรอคะ ร้านก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ อืม เป็นร้านก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ เครื่องเคียงนี้ก็มีเอาไว้กินเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย โอลงโอลีฟมี วันนี้ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปกันกลับบ้าน
ก็มาถึงบ้านแล้วมาดูกันว่าซื้ออะไรมาบ้าง อันนี้ของนาตี้ โอ๊ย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  ตกตกตก อันนี้ของนาตี้ หิวเลย ตอนแรกก็ไม่หิว พอไปเห็นแล้วหิวเลย เป็นแซลมอน อันนี้สามี ของสามีเป็น ปลา ต่อไปอันนี้ก็เป็นซุปของพ่อแม่สามีพอดีฝากซื้อ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปใช่ไหมพอดีขับรถผ่าน แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นสลัด สลัดปูอัด ก็ฝรั่งเขาเอาไว้กินกับ ขนมปังเนาะ ส่วนอันนี้ ไม่รู้ ของสามีเขา ไม่รู้อะไร <laughs> ถุงถัดไปจ้า ของนัตตี้เอง เฮ้ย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 เป็นคริชเดเขาเขาเรียกว่าคิชนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนย่าง ก็จะมีแบบรสชาติคลาสสิกกับรสชาติแบบ ให้ให้ดู ประมาณนั้น แล้วก็ ซื้อดอน อะไรอ่ะ พูดเถอะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันแบบคลาสสิก ซื้อมาลองชิมดู ก็เลย ก็ได้เวลาชิมแล้วนะจ๊ะ นี่คือไม่ได้กินข้าวกลางวันด้วย แล้วก็ออกไป ก็มาชิมกันเลย เดี๋ยว ชิมก่อน ชิมแบบ ไม่บีบน้ำตาล เอ้ย ไม่บีบนะ <laughs> ไม่บีบมะนาว อ๋อ ข้างในอ่ะ ก็เห็นประมาณนี้ อืม อืม มันมีซอสอยู่ ข้างใต้ด้วยแหละ ทุกคน อืม ให้ดู จริงๆแล้วอะ เห็นไหมอ่ะ อืม มันจะมีซอสอยู่ข้างใต้ด้วย ก็ อร่อยดี คือชอบอยู่แล้ว เขากินเย็นๆได้นะ อันนี้ แล้วก็มีผัก เป็นผักต้มผักลวก อืม อร่อย ส่วนอันนี้ ไม่รู้คืออะไร อืม มันฝรั่ง มีกุ้งด้วย อืม กุ้งตัวน้อยๆ ไข่ก็ไม่รู้น่าจะหนึ่งฟองหรือครึ่งฟอง อร่อย อร่อย มีความสุข ได้กินของอร่อย ตาก็ปวดเหอะว่ะ อร่อยทุกอย่าง แล้วก็ ปกติร้านนี้ก็ไป แต่ไม่ค่อยบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าแอบแพง <laughs> ก็ ขอตัวไปกินก่อนนะ หิว แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย